สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผู้ว่าปูรั่นโควิดอยู่กับเราอีกนานไม่พอตอนนี้ที่สมุทรสาครกำลังจะเจอปัญหาใหญ่นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดระบุว่าออนไลน์เจอสถานการณ์โควิดทุกวันนี้ลำบากกันทั่วหน้าขยับอย่างไรอยากจะหาความพอใจให้ได้ทุกคนณเวลานี้ต้องขอแต่เพียงประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดคิดแต่เรื่องโควิดจนเกือบลืมไปว่าที่สมุทรสาครเป็นดงโรงงานปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า กำลังคลืบคลานมาและเป็นปัญหาหนักตอนปลายปีเสมอเราเตรียมรับมือเชิงรุกกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ไว้สองเรื่อง หนึ่ง ปรับภูมิทัศน์ถนนเอกชัยเป็นถนนนำร่องความยาวประมาณ สิบสาม กิโลเมตรครอบคลุม ห้า ตำบลปลูกต้นไม้ให้เป็นแบบเดียวกันใช้ต้นไม้เป็นตัวกรองมลพิษที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดสอง ติดตั้งเครื่องวัดสภาพอากาศในทุกตำบลอย่างน้อยตำบลละหนึ่งจุดเพื่อบอกถึงคุณภาพอากาศในแต่ละจุดย่อยที่มีอยู่แล้วเป็นเครื่องขนาดใหญ่บอกให้เราทราบได้ถึงปัญหาของจังหวัดแต่ถ้าจุดตรวจสอบเล็กลงเราจะสามารถเกาได้ถูกที่คันมากขึ้นทั้งสองเรื่องสมุทรสาครพัฒนาเมืองวิสาหกิจไม่แสวงหากำไรเป็นโต้โผใหญ่ทั้งหมดผ่านการประชุมทางไกลเรียบร้อยแล้วคาดว่าท้องถิ่นแต่ละแห่งจะสามารถดำเนินการได้ในเร็ววันนี้ใครจะไปคิดมาก่อนว่าวันนี้เราต้องมาอยู่ในโลกออนไลน์เต็มตัวประชุมออนไลน์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นออนไลน์ให้สัมภาษณ์ออนไลน์เป็นวิทยากรออนไลน์โควิดยังอยู่กับเราอีกนานท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ